ชายหาดที่ทอดยาวและทิวมะพร้าวเรียงรายบนผืนทรายบ่งบอกให้รู้ว่านี่คือชุมชนเล็กๆแห่งบ้านบูดีอำเภอยะหริ่งจังหวัดปัตตานี ชุมชนแห่งนี้ได้ชื่อว่าเป็นหมู่บ้านชาวประมงพื้นบ้านชายฝั่ง ส่วนใหญ่มีฐานะยากจน ไม่สามารถพึ่งพาตนเองได้มากนัก ในวันนี้พวกเขาได้รับผลกระทบจากราคาน้ำมันแล้วปัญหาค่าครองชีพและสถานการณ์ความไม่สงบยังส่งผลกระทบต่อวิถีชีวิตของพวกเขาอยู่ไม่น้อย ดังนั้นการรวมกลุ่มในรูปแบบกลุ่มออมทรัพย์หรืออุคุวะสัมพันธ์เพื่อทำอาชีพเสริมสร้างรายได้แก่ครัวเรือนจึงเป็นทางเลือกสำคัญเพื่อแก้ปัญหาชุมชน
ก็เกิดปัญหา ฤดูมรสุมสามสี่เดือนเนี่ยไม่มีไม่มีจะกิน ทำให้ต้องต้องไปทำงานมาเลคือเกือบครึ่งหมู่บ้านนะไม่อยู่ไม่อยู่หมู่บ้านไปอยู่ข้างนอก
แนวทางการแก้ปัญหาและสร้างความมั่นคงในการประกอบอาชีพแก่ประชาชนที่มีฐานะยากจนเป็นปัจจัยที่มีความสำคัญประการหนึ่งในการสร้างความสงบสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้ ในวันนี้ ศอออบต.ได้สนับสนุนงบประมาณเพื่อส่งเสริมการทำอวนลอย อาชีพการประกอบเครื่องมือประมงพื้นบ้านสำเร็จรูปเพื่อจำหน่ายทำให้ชาวบ้านในชุมชนกว่าหกร้อยครัวเรือนในนามกลุ่มอุคุวะสัมพันธ์มีรายได้เพิ่มขึ้นไม่น้อยกว่า สองพัน บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน การส่งเสริมการทำอวนลอยเครื่องมือประมงพื้นบ้านที่บ้านบูดียะหริ่งปัตตานีในวันนี้เป็นอีกตัวอย่างในการถักทอและสร้างความสงบสุขในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้แสดงให้เห็นถึงความตั้งใจของภาครัฐเพื่อแก้ปัญหาเรื่องปากท้อง ที่สำคัญ การเข้าถึงชุมชนในระดับฐานรากโดยใช้กิจกรรมการส่งเสริมอาชีพที่สอดคล้องกับความต้องการและความเหมาะสมของประชาชนในแต่ละพื้นที่